สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของจิง babyjingko นะคะ วันนี้จิงก็มาพร้อมกับคอนเทนต์เกี่ยวกับผิวอีกแล้ว เชื่อว่าช่วงนี้หลาย ๆ คนน่าจะเริ่มออกไปข้างนอกไปถ่ายรูปเล่นกันมากขึ้น แล้วก็หลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะเริ่มลองแบบว่าแต่งตัวหลากหลายสไตล์มากขึ้น บางคนอาจจะมีการใส่ชุดที่แบบโชว์ผิวหนังบ้างอะไรอย่างงี้ จิงก็เลยรวบรวม 5 เทคนิคผิวสวยมาฝากนะคะ เพื่อให้ทุกคนผิวสวยแล้วก็ถ่ายรูปขึ้นกล้องกันมากกว่าเดิม ก็ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ข้อแรกที่สำคัญที่สุดนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยต้องเป็นแบบว่าวิตามินหรือว่าโลชั่นอะไรอย่างงี้แน่เลย เปล่า ข้อแรกที่สำคัญที่สุดคือน้ำนะคะ ทางด้านการดื่มน้ำแล้วก็ใช้น้ำเลย คืออย่างแรกอะให้เราคิดซะว่าผิวร่างกายเราเนี่ยมันก็คือเหมือนผิวหนังบนหน้าเราเลย หนังศีรษะอะไรอย่างงี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของผิวหนังเหมือนกัน คือทั้งตัวเราเนี่ยทั้งหมดนี้มันก็คือผิวหนังเนาะ ฉะนั้นเรื่องการดื่มน้ำเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนต้องดื่มน้ำขั้นต่ำวันละ 2 ลิตรนะคะ หรือว่า 6-8 แก้ว จริงๆเนี้ยคือช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาแทบไม่ได้ทาโลชั่นบำรุงผิวเลย แต่ว่าก็ไม่ได้พลาดครีมกันแดดอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าจริงดื่มน้ำวันละ 2-3 ลิตรทุกวันเป็นประจำแบบว่าหลายปีแล้ว เชื่อว่าทุกคนก็รู้แหละว่าเราต้องดื่มน้ำเยอะๆ ซึ่งน้ำในที่นี้ก็คือน้ำเปล่านะคะ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยวันนี้กินแบบชานมมาเรียบร้อยแล้ว มันก็ถือว่าเป็นน้ำเป็นเครื่องดื่ม แต่ไม่ใช่นะคะ มันต้องเป็นน้ำเปล่าเนาะ น้ำเปล่าดีที่สุด คือถ้าเป็นน้ำที่มีความหวานเงี้ย จะบอกว่าน้ำตาลเนี่ยก็ทำลายผิวเหมือนกันนะคะ เครื่องดื่มหรือว่าอาหารขนมที่มีน้ำตาลเยอะๆเนี่ยมันไม่ดีกับผิวเลย มันจะทำให้ทั้งผิวแห้งผิวเหี่ยวไวด้วย ฉะนั้นอย่างแรกก็คือน้ำเนี่ยต้องดื่มเยอะๆ บอกเลยว่าถ้าใครดื่มน้ำวันละ 2-3 ลิตรทุกวันเป็นปีๆเนี่ยยังไงผิวก็สวยแน่นอน และอีกอย่างที่สำคัญเกี่ยวกับน้ำก็คือ เวลาอาบน้ำหรือว่าล้างหน้าเนี่ยไม่ควรใช้น้ำร้อนนะคะ เพราะว่าน้ำร้อนจะทำให้ผิวแห้ง บางคนอาจจะชอบใช้น้ำอุ่นอย่างเงี้ย อย่างจริงก็ชอบใช้น้ำอุ่นเหมือนกัน แต่พอล้างตัวขั้นตอนสุดท้ายอะไรอย่างงี้ก็อาจจะล้างเป็นน้ำเย็นไปนะคะ เพราะว่าน้ำเย็นหรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องเนี่ยมันดีกับผิวมากกว่า น้ำเย็นอย่างงี้ก็ทำให้รูขุมขนกระชับด้วย แค่จำไว้ว่าน้ำร้อนมันทำให้ผิวแห้ง ข้อ 2 ก็คือทาโลชั่นแล้วก็ทากันแดดนะคะ การปล่อยให้ผิวแห้งหรือว่าผิวแบบโดนแดดตรงๆอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่แย่มากๆกับผิว 2 อย่างนี้คือเป็นสิ่งที่ทำร้ายผิวเราได้มากที่สุดแล้ว อย่างที่บอกคือผิวตัวเราก็คือเหมือนผิวหน้าเนี่ยแหละ ถ้าเราปล่อยให้ผิวแห้งนานๆไม่บำรุงเลยทำให้ผิวขาดน้ำผิวมันก็จะดูไม่สดใสไม่เปล่งปลั่ง ยิ่งไม่ทากันแดดแล้วปล่อยให้ผิวโดนแดดตรงๆอะไรเงี้ย คือนอกจากในแดดจะมี UVA ที่ทำให้ผิวเราแก่ลงแล้ว ก็ยังมี UVB ที่ทำให้ผิวคล้ำขึ้น มีกระขึ้น หรือบางทีก็แบบไหม้แดดได้ ใครขยันก็สามารถทาโลชั่นทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนได้ อย่างตอนเช้าเงี้ย ถ้าเราต้องออกไปเจอแดดจริงๆ ก็ทาโลชั่นแล้วก็ตามด้วยกันแดดไป ซึ่งพอพูดถึงโลชั่นเงี้ย หลายๆคนก็จะแบบขี้เกียจทา แค่ได้ยินคำว่าโลชั่นก็แบบเหนอะผิวแล้ว แต่ว่าทุกคนเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีที่แบบว่าโลชั่นอะไรเงี้ย คือมันเป็นอะไรที่บางเบามากๆ ฉะนั้นวันนี้จิงก็เลยจะแนะนำตัวที่จิงทาช่วงนี้นะคะ ตัวที่จิงจะแนะนำอันเนี้ยคือแบบว่าเหมาะสำหรับสภาพอากาศบ้านเรามากๆ ไม่เหนียวเหนอะหนะ ผิวชุ่มชื้น ทาแล้วสามารถทากันแดดทับได้แบบสบายผิวจริงๆ นี่คือ Vaseline Gluta Hya Serum Burst Lotion อันนี้จะเป็นสูตร Dewy Radiance อันนี้เป็นครั้งแรกของโลชั่นที่มีส่วนผสมของกลูต้าแล้วก็ไฮยานะคะ คือว้าวมาก แล้วก็ส่วนผสมเขาดีมากจริง จากการที่จริงใช้อันนี้มาเป็นเดือนอะมันเหมือนการเอาสกินแคร์หน้ามาทาตัวเลย ความรู้สึกจริงที่บอกว่าอันนี้มันเหมือนสกินแคร์หน้า คือไม่ใช่แค่เนื้อมันนะคะ แต่ว่าส่วนผสมเขาเนี่ยคือเขาจะมีกลูตาโกลไฮยาลูรอน แล้วก็ไนยาซินามายคือตัวกลูตาโกลเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพดีกว่าวิตามินซีถึง 10 เท่า จะช่วยทำให้ผิวแบบหมองคล้ำน้อยลง แล้วก็ผิวกระจ่างใสขึ้น ส่วนไฮยาลูรอนเนี่ยเราก็จะได้ยินตามแบบสกินแคร์หน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือเขาจะช่วยล็อกความชุ่มชื้นกับผิว ใช้กับหน้าก็คือล็อกความชุ่มชื้นบนผิวหน้าเรา ใช้กับตัวก็เหมือนกันนะคะ อันนี้เขาจะช่วยล็อกความชุ่มชื้นทำให้ผิวเราดู glow ขึ้น และตัว Active Niacinamide ในนี้ก็จะทำให้ผิวเราเปล่งประกายเหมือนกัน ตัวโลชั่น Gluta-Hya อันนี้เนื้อเขาจะเป็นโลชั่นน้ำแตกนะคะ ลูบไปแล้วเขาจะแตกตัวเป็นน้ำ มีความบางเบา ซึมเข้าผิวง่ายมาก ทาไปแล้วจะรู้สึกได้เลยว่าผิวชุ่มชื้นทันที แล้วก็ไม่เหนอะเลย อันนี้คือพูดจากใจว่าตัวนี้ทาแล้วสบายผิวจริงๆ มันเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรา และเขาก็เคลมว่าทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้น ดูฉ่ำน้ำ dewy ดู glow ภายใน 5 วัน ซึ่งจากที่จริงลองใช้แล้วมันก็เป็นเรื่องจริงนะ คือผิวมันดูฉ่ำน้ำมากขึ้น ก็แนะนำมากสำหรับใครที่กำลังมองหาอะไรที่ช่วยบำรุงผิว ยังไงถ้าใครทาตอนเช้าก็อย่าลืมทากันแดดทับด้วยนะคะ ตัว Vaseline gluta hya เขาก็มีทั้งแบบหลอด 200ml 149 บาท แล้วก็ 330ml ราคา 239 บาท ก็ไปลองกันได้เลย ข้อที่ 3 ก็คือการสครับผิวนะคะ บางคนขยันทาโลชั่นกับทากันแดดอะไรเงี้ย แต่ว่าผิวก็อาจจะไม่ได้ดูกระจ่างใสขึ้น หรือว่าบำรุงเท่าไหร่แล้วผิวมันก็ไม่ได้ดีขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยได้สครับผิวนะคะ เหมือนผิวมันไม่ได้มีการผลัดเซลล์ผิว ฉะนั้นก็แนะนำให้สครับผิวสัปดาห์ละครั้งนะคะ ช่วงนี้จริงก็แบบสครับผิวสัปดาห์ละครั้งเหมือนกัน แล้วมันก็ดีกับผิวจริงๆ คือทั้งแบบขี้ไคลอย่างนี้มันก็หลุดไป แล้วก็เวลาทาโลชั่นอะไรเงี้ย มันก็ซึมเข้าผิวดีขึ้น หรือเวลาที่แบบถูสบู่อะไรเงี้ย ก็ใช้ตัวใยขัดไปด้วยก็ได้นะคะ ปกติจริงก็จะอาบน้ำล้างสบู่ก่อนแล้วก็สครับผิวนะคะ คือถ้าสมมติสครับอันนั้นมันไม่ได้รู้สึกเหมือนแบบว่าเฮ้ยอะไรมันเคลือบผิวขนาดนั้นอะไรเงี้ย เราก็ล้างสครับแล้วก็เช็ดตัวแล้วก็เสร็จ แต่ว่าถ้าสมมติสครับอันนั้นมันมีความแบบเฮ้ยมันเหมือนยังล้างไม่ออกอะไรอย่างงี้ จริงก็อาจจะแบบว่าใช้สบู่ล้างเบาๆอีกรอบ แต่ว่านั่นแหละที่สำคัญคือสครับผิวสัปดาห์ละครั้งนะคะ ข้อ 4 ก็คือกำจัดขนนะคะ จริงไม่ได้ต่อต้านการแบบว่าไว้ขนตามร่างกายอะไรอย่างงี้นะ แต่แค่จะแนะนำว่าถ้าสมมติเราอยากถ่ายรูปมาแล้วให้ผิวมันดูแบบกระจ่างใสดูแบบมีออร่าจริงๆ บางทีเราอาจจะต้องกำจัดขนออกไป คืออย่างจริงอย่างเงี้ยเป็นคนที่มีขนตามร่างกายเยอะนะคะ ตอนเด็กๆเงี้ยคือทาโลชั่นไปก็รู้สึกว่าเออผิวมันก็ยังดูดีนะ แต่ว่าพอแบบเรากำจัดขนออกไปเงี้ยมันสามารถเห็นผิวเราได้ดีกว่าเดิม และเราจะสามารถเห็นได้เลยว่าเฮ้ยจริงๆผิวเรามันดูดีกว่าที่คิด ก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกว่าผิวมันไม่สวยเพราะว่ามีขนบัง ซึ่งปกติวิธีกำจัดขนของจริงเนี่ยถ้าเป็นรักแร้อะไรเงี้ยจริงจะเลเซอร์ที่คลินิก แต่ว่าถ้าเป็นขนตามตัวจริงรู้สึกว่าการที่แบบไปเลเซอร์ที่คลินิกอะมันใช้เวลานานมาก จริงก็จะโกนนะคะ คือแต่ก่อนก็จะมีคนบอกเหมือนกันแหละว่าเฮ้ยอย่าไปโกนขนตามร่างกายมันจะขึ้นเป็นตอ อันนี้แล้วแต่คนนะคะ คือบางคนโกนแล้วก็ขึ้นเป็นตอจริงๆ แต่ว่าของจริงเนี่ยไม่เคยขึ้นเป็นตอเลย แล้วขนก็บางกว่าเดิมด้วย และข้อสุดท้ายอันนี้เป็นสิ่งที่นางแบบใช้กันเวลาถ่ายแบบอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือไฮไลท์แล้วก็ contour ต่อให้เราไม่เป็นนางแบบเราก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้
วิธี contour แล้วก็ไฮไลท์แบบง่ายๆนะคะ ก็คือเราจะใช้ contour เนี่ยลงบริเวณที่มีเงานะคะ อย่างเช่นไหปลาร้า ส่วนจุดไฮไลท์เราจะลงบริเวณที่แสงกระทบนะคะ อันนี้จิงจะใช้แบบครีมก่อน ก็จะลงบริเวณแบบกระดูกตรงไหปลาร้าแล้วก็บริเวณหัวไหล่นะคะ เวลาแสงตกกระทบอย่างนี้มันจะได้ดู glow เสร็จแล้วจิงก็จะลงแบบฝุ่นอีกรอบนะคะ ให้ผิวมันดูวิ้งขึ้น เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ผิวมันจะดูมีมิติขึ้นมานิดนึง
โอเค และนี่ก็เป็น 5 เทคนิคผิวสวยนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่แบบว่า basic แล้วก็ถ้าทำตามเนี่ยยังไงผิวก็สวยแน่นอน นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีเรื่องแบบการกินอะไรงี้ด้วย ถ้าเราแบบว่ารับประทานอาหารดีๆ รับประทานผักผลไม้อะไรเงี้ย ยังไงผิวก็ดี และอย่างที่บอกก็คือน้ำตาลเนี่ยมันไม่ดีกับผิวจริงๆ ใครที่ติดน้ำตาลอะไรอย่างงี้ก็พยายามลดลงมาหน่อยก็ดีนะคะ คือคนเราอาจจะแบบไม่ต้องตัดน้ำตาลออกไปจากชีวิตเลยก็ได้ เพราะว่าจริงเนี่ยก็ชอบรับประทานขนมหวานเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ต้องทานหนักทุกวันนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ผิวเหี่ยวไว ในส่วนของวิตามินที่ทำให้ผิวดูดีอะไรเงี้ย ก็จะมีหลักๆคือ A C E นะคะ แต่ต่อให้เราทานวิตามินเยอะแค่ไหน ครบแค่ไหน ดีแค่ไหนเนี่ย ก็ยังต้องดื่มน้ำเยอะๆอยู่ดีนะคะ ส่วนเรื่องการฉีดวิตามินเนี่ย จริงเคยพูดไปในคลิปเกี่ยวกับผิวหลายๆคลิปก่อนหน้านี้แล้ว ก็จะบอกอีกทีว่าคือวิตามินที่เขาฉีดเนี่ย คือมันก็เป็นวิตามินเข้มข้นอะไรอย่างนี้แหละ แต่ก็ต้องดูตามคลินิกนะคะ ก็ต้องหาคลินิกที่ไว้วางใจได้ แต่สุดท้ายแล้ววิตามินที่เขาฉีดเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็เป็นสิ่งที่เราสามารถหาได้ตามอาหารที่เราทาน ถ้าเราอยากฉีดวิตามินเพื่อให้ผิวสวยเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าฉีดครั้งเดียวแล้วผิวสวยตลอดชีวิต มันต้องฉีดไปเรื่อยๆนะคะ ฉะนั้นถ้าเราสามารถปรับไลฟ์สไตล์เราให้ทานอาหารดีๆ มีวิตามิน มีแบบสารอาหารครบหมู่ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆเนี่ย ยังไงผิวเราก็ดูสวยตลอด และอย่างหนึ่งคือการฉีดผิวมันไม่ได้ราคาถูกอะถ้าสมมติว่าเราสามารถ take care ตัวเองได้ด้วยการดื่มน้ำเยอะๆ ทานอาหารดีๆ ทาโลชั่นต่างๆอะไรเงี้ย ก็เพียงพอแล้ว ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันด้วย แล้วไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย